สวัสดีครับวันนี้ปักหมุดที่สุดทางพาทุกคนมา ชมเส้นทาง อีกหนึ่งเส้นทางที่ถือว่า มีความเป็นธรรมชาติอย่างมากเลยนะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางระหว่างหลักซาวนากายนะครับ และเส้นทางนี้ก็เพิ่งจะ ทำได้ไม่นานแล้วก็ที่สำคัญมีแบบ เขาเรียกอะไรนะมี พระพุทธรูปแกะสลักหินด้วยนะครับนะ และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศสองข้างทางที่เป็นป่าดงดิบเลยนะแล้วมีคำเตือนว่าให้ระวังช้างด้วยนะครับ และช่วงหน้าฝนนี้ก็นะดูนะดินถล่ม โอ้ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สวยงามมากครับเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างเมืองนะครับที่จากหลักซาวจะไป ยมราชนะครับนากาย นะครับยมราชนะ สุดยอดมากครับแต่ค่อนข้างจะเปลี่ยวเนาะ แต่ถนนถือว่าดีมากครับเพราะว่าไม่ค่อยจะมีรถ รถใหญ่นะรถพ่วงรถบรรทุกสัญจรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นเส้นทางเขาเรียกเหมือนว่าเป็นเส้นทางย่อยนะครับเส้นทางระหว่างเมืองเลย โอ้ เป็นโค้งก็ค่อนข้างเยอะครับนึกถึงเมืองไทยเราสมัยก่อนเลยนะที่จะต้องตัดถนนข้ามทางข้ามดงข้ามเขาเนาะ ครับให้ทุกคนได้ลองติดตามชมบรรยากาศสองข้างทางครับกับปักหมุดที่สุดทางทริปนี้ครับ หลักซาวยมราชครับกับทริปการเดินทาง ท่องเที่ยวแขวงคำม่วนนะครับ นะ เราไปกันมาหลายที่นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ติดตามชม เรื่องราวเส้นทางการเดินทางครับนะ เป็นเส้นทางที่ถือว่าสวยงามมากผมชอบมากเลยนะ แล้วก็ระหว่างทางที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเป็น พระพุทธรูปแกะสลักหินหน้าผานะครับแกะลงไปบนหินที่อยู่บนหน้าผาเลยนะ สวยงามมากครับเป็นพระพุทธรูปแบบประจำวันเกิดนะ ก็เมื่อสักครู่ก็ได้ไปสักการะนะถวาย น้ำนะ ระหว่างทางครับเป็นอีกหนึ่งสีสันเรื่องราวการเดินทางแต่พอดีว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะตอนนี้ นี่ นากายครับนากายนากายไม่ใช่นากายนะ จริงๆก็จะเป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะนิยมอย่างมากนะเส้นนี้นะ ก็คือขี่จากเอ่อ นากายขึ้นมาหลักซาวนะเพื่อจะไปเที่ยว อ่าภูผาม่านอะไรแบบนี้นะครับ เส้นทางก็แบบ สองข้างทางนี่คือเป็นป่าดงดิบเลยนะ ก็คือแบบค่อนข้างที่จะแบบ ยังธรรมชาตินะครับนี่ครับเพื่อนร่วมเดินทางของเราสองคนครับ อ่าช่องกินให้อ้วนตายครับพี่ชันชัยนะแล้วก็ น้องก้าวนะครับช่องไอ้ก้าวนะครับน้องก็ไลฟ์นะครับนะสอง สองเพื่อนร่วมทางของผมนะครับในทริปนี้นะ ตรงนี้คือเป็นเขตป่าสงวนนะครับ จะไม่มีหมู่บ้านจะไม่มีผู้คนเลยนะ จะมีแต่สร้างกับสร้างกับสัตว์ป่านะ ขี่ไปขี่มาไม่แน่เสือโคร่งอาจจะโผล่มาก็ได้ <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะเขาบอกว่าเข้าป่าอย่าพูดถึงเสือนะ นี่แต่ก็มี มีไฟฟ้านะ ผมเห็นเสาไฟนะ แต่ว่าไม่ธรรมดาแหละมีถนนก็ต้องมีเสาไฟนะเขาก็มีเขาเรียกเหมือนอะไรนะ มีไฟโอ้โหตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำครับโอ้โหสวยมาก เป็นแม่น้ำครับ โอ้เป็นเหมือนเขื่อนย่อยๆนะ เป็นแม่น้ำครับ โอ้ตอนนี้ก็รถโดยสารครับ โอ้ น่าจะไปหลักซาวนะ จากยมราชมานะสวยมากทุกคนเมื่อสักครู่นะนี่นี่นี่กำลังจะข้ามสะพานเดี๋ยวให้ทุกคนได้ ได้เห็นบรรยากาศกัน โอ้สวยมากครับมุมนี้นะข้างหน้าเป็นสะพานนะ เป็นเหมือนทะเลสาบกลางหุบเขา นี่ ยังไงเราก็ต้องจอดแวะนะ นี่ โอ้สวยมากเลยครับ สวยมากทุกคนเหมือนเขื่อนเหมือนเขื่อนเลยครับนี่เป็นต้นน้ำนะแล้วตรงนี้ก็เป็นเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำนะ อ่านี่ให้ดูกันนี่เป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำเลยเห็นไหม นี่ นะเป็นทะเลสาบย่อมๆนะส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกับทางมาของต้นน้ำนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับทริปนี้นะ นี่อยู่กลางป่าเลยครับ นี่ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวเลยนะนี่ถ้ามาแคมปิ้งนี่สุดยอดเลยนะแต่เขาไม่อนุญาตนะ เพราะว่ามันเป็นเขตป่าสงวนอันตรายนะกลางคืนอาจจะมี สัตว์ป่ามาหากินมาหาน้ำนะ ยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับเป็นกำลังใจคอมเมนต์ พูดคุยกันได้ครับกับเรื่องราวการเดินทางทริปนี้ที่ลาวครับนะแขวงคำม่วนนะแต่จริงๆหลักซาวเรามาจากบริคำไซนะกำลังจะไปยมราชที่คำม่วนนะ นี่แล้วก็ทริปนี้ก็จะจบลงที่ท่าแขกจุดเริ่มต้นของการเดินทางครับ ขอบคุณที่ตามครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ